พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยเขตดุสิต ในการนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนและประเทศชาตินานาประการ ทางด้านการศึกษา ศิลปวัฒนธรรม วรรณคดี ประเพณีและวัฒนธรรม ตลอดจนการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ จนทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นมั่นคงสวบสืบมาจวบจนถึงปัจจุบัน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ที่ทรงมีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรม ในฐานะที่ทรงเป็นนักปราชญ์ นักประพันธ์ กวี และแต่งบทละคร สำหรับวชิราวุธวิทยาลัยเดิมชื่อโรงเรียนมหาดเล็กหลวง เป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นแทนการสร้างวัดประจำรัชกาลมาเป็นโรงเรียนแทน เพื่อให้เป็นสถานศึกษา และมีพระบรมราโชบายให้ทางโรงเรียนดำเนินการปกครองตามแบบ Public School ของอังกฤษทุกประการ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่ง ทรงเยี่ยมคณะครูและนักเรียน ตลอดจนศิษย์เก่าและผู้ปกครองที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก ซึ่งทุกคนต่างปลื้มปิติที่ได้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินมายังวชิราวุธวิทยาลัยในฐานะพระมหากษัตริย์เป็นครั้งแรกในรัชกาลเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในพิธีพระราชทานประกาศเกียรติบัตรและรางวัลแก่นักเรียน โอกาสนั้นคณะกรรมการอำนวยการ ผู้บริหาร ครูอาจารย์ บุคลากรและนักเรียน เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายตัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายครุยตามราชประเพณีภายหลังจากนั้นได้พระราชทานทรัพย์สินที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้แก่วชิราวุธวิทยาลัยให้โรงเรียนเป็นผู้ดูแลด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งอย่างพระราชทานพระราชานุเคราะห์ด้านการศึกษาและกิจกรรมต่างๆสืบมา